ไอ้ติ๊กมันก็น่าจะตู้ม
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้แม่ปูจะมาตัด อันนี้เป็นชวนชมยักษ์ดำนะทุกคน แม่ปูตอนนั้นซื้อกิ่งมาแบบแพงนะ กิ่งกิ่งเท่านี้เองนะทุกคนเขาขายกิ่งแล้วแบบ เป็นร้อยอ่ะ น่าจะหรือเปล่าห้าสิบบาทหรืออะไร แต่ว่าพอเราเอามามันหลายวันเนาะแม่ปูเสียบได้แค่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 ต้นเดียวนะทุกคน นอกนั้นคือเน่าไง <laughs> มาทุกคนมาตัดแล้วแม่ปูจะเลยไปประมาณนี้ แม่ปูจะเอาไปเสียบ คือเอาไป เอาไปไปชำในดินเลยนะทุกคน นี่ ไม่รู้ดอกเขาจะร่วงไหม แม่ปูตัด เก็บดอกไว้ นี่ทุกคน ต้นนี้ ต้นนี้แม่ปูจะตัดประมาณนี้แล้วกัน มันมีตุ่มดอกออก อืม นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปชำกันนะ ยักษ์ดำ